ทำไมในกระเป๋ามีกางเกงจีสติงอ่ะ และอันเนี้ยของใคร
ไม่ใช่ของพี่เนี่ยพี่จะใส่เหรอพี่ไม่เคยมีกางเกงอะไรตัวนี้
ก็เพราะว่ามันไม่ใช่ของพี่ไงหนูถามว่ามันเป็นของใคร
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับพี่นาที่ WICHU Channel นะคะคลิปนี้เปิดคลิปคนเดียวบนห้องเพราะว่าเรามีแผนเด็ดๆมาแกล้งพี่เจนกันสักหน่อยจากที่ห่างหายกันมานานต้องบอกก่อนว่าวันนี้เป็นเวรซักผ้าของพี่เจนพี่นาก็เลยแอบไปสั่งซื้ออันนี้มานี่ อะไรนั่นล่ะคะ G-string จ้าพี่นาเอามาเนี่ยเพื่อที่จะใส่กับกางเกงยีนพี่นายัดไว้เดี๋ยวพี่เจนเอาผ้าลงไปซักเรามาลองดูกันว่าถ้าเห็นอันเนี้ยแล้วอ่ะเขาจะปี๊ดแตกใส่พี่บ้างไหมอ่ะเราลองไปดูดิว่าพี่เจนจะทำหน้ายังไงเวลาล้วงมาเห็น G-string อันน้อยอันนี้บอกก่อนว่าพี่เจนเขาไม่เคยมีตัวนี้นะจ๊ะมั่นใจมากว่ายังไงเขาก็ต้องคิดเยอะแน่ๆเราไปตามดูคลิปนี้กันนะคะก่อนที่จะไปดูคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ WICHU Channel ด้วยนะคะไปเตรียมการกันเลยเราไปค่ะก่อนที่พี่เจนจะขึ้นมาเอาตะกร้าผ้าไปเร็วๆทุกคนตอนนี้พี่เจนไปเอาตะกร้าผ้าแล้วเรามารอดูกันดิว่าถ้าเจอน้อง G-string ของพี่อ่ะพี่เจนเขาจะเป็นยังไง สนุกแน่คลิปนี้ เอาผ้าไปซักเหรอเจน
อืม หนูซักเสร็จพี่ก็ค่อยออกไปช่วยหนูตาก
ได้ได้ได้เพราะมันแป๊บเดียวเหรอมั้ง
แป๊บเดียว จะออกไปกินข้าวหรือว่าจะสั่งมากิน
เจนทำกับข้าวดีกว่าหนูเนี้ย
ไม่ออกไปกินใช่ไหม
ไม่เอาอ่ะ
พี่ออกไปให้ข้าวแมวยังอ่ะ
พี่ให้หมดแล้วค่ะให้แมวหมดแล้วเรียบร้อย
แล้วพรุ่งนี้จองคิวอาบน้ำให้แมวยัง
เรียบร้อยค่ะบ่ายโมงพาเคลื่อนเคลื่อนกับตังตังไปอาบน้ำนะคะน้องเหลือง
อะไรวะเนี่ย นา
อะไร
ทำไมในกระเป๋ามีกางเกงจีสติงอ่ะ
กางเกงใครของเจนมั้ง
เอาจะรู้ไหมล่ะว่ากางเกงใครอ่ะในกระเป๋าข้างหลังกางเกงยีนน่ะทำไมมันมีจีสติงสีดำอยู่อ่ะ
ของเจนหรือเปล่าพี่ไม่รู้
ของใครอ่ะ มีอยู่หลังกางเกงอ่ะ
เจนตลกแล้วแกล้งพี่อีกแล้ว
ฮะ เนี่ย ของใคร
ตะกร้าเนี่ยของเรา
และอันเนี้ยของใคร
ก็เห็นวางตะกร้ามันจะไม่รู้หรอ
แล้วตัวเล็กนิดเดียวเนี่ย
ก็ของเจนหรือเปล่า
ไม่ต้องหาไม่ต้องสืบเลยนะว่าเป็นของใครบ้างเนี่ย
แล้วของใครพี่จะไม่รู้หรอก็ของพี่มั้งพี่จะใส่ได้ไหมเนี่ยเนี่ยดูจะใส่ได้หรอ
แล้วไปเอามาของใคร
พี่จะไม่รู้หรอเจนหรือเปล่าลืมใส่ไปหรือเปล่า
หนูจำได้นะกางเกงตัวเนี้ยพี่ใส่ไปทำงาน
ไม่ใช่ของพี่เนี่ยพี่จะใส่เหรอพี่ไม่เคยมีกางเกงอะไรตัวนี้
ก็เพราะว่ามันไม่ใช่ของพี่ไงหนูถามว่ามันเป็นของใคร
ของเจนไงพี่อาจจะหยิบผิดหรือเปล่าของเจนแล้วพี่นึกว่าผ้าเช็ดหน้าหรือเปล่า
หนูไม่เคยใส่อะมันตัวแค่นี้มันจะปิดอะไรมิดก็ดูสิเนี่ยเนี่ยอะจะปิดอะไรเนี่ย
ไม่รู้เคิลของใครของเคิลหรือเปล่านี่ของไอ้เคิลมั้ง
แล้วสรุปมันของใคร พูดมาว่าของใคร
ไม่รู้
แล้วไปไหนมาแล้วบอกไปทำงานไปไหนมา
ไปทำงาน
ของใคร
ไม่รู้มันจะอยู่กระเป๋าพี่ได้ยังไงก็ไม่ใช่ของพี
ก็แล้วมันจะเป็นของคนอื่นได้ยังไงก็มันอยู่ในกระเป๋ากางเกงพี่อะพี่จะให้หนูคิดยังไง
่ ก็อยู่เป็นของพี่เหรอเจนให้เป็นของพี่เหรอ
ก็คือหนูไม่รู้ว่าเป็นของใครไงมันเป็นของพี่มันก็เป็นไปไม่ได้แล้วของพี่มันก็ใหญ่กว่าของหนูอยู่แล้วแต่กางเกงในเนี่ยมันตัวแค่เนี้ย
เดี๋ยว อะไรใหญ่เหรอไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยโอ้โหเจนอะแกล้งพี่อีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่ซักเองถ้างั้นน่ะ
ดีไม่มีห้องภาคมาด้วยคือจะอะไรอะไรซักเองฮะฮะ
อุ้ยหรือมันเป็นผ้าปิดตาหรือเปล่าแบบว่าโจรสลัดอะข้างเดียวอย่างเงี้ย
ตลกมากปะ ตลกมากไหม
ไม่รู้พี่ก็ไม่รู้มันไปอยู่เองพี่ได้ไงเดี๋ยวพี่ไปซักเองถ้างั้นน่ะ
จะมาซักเองอะไรก็ถามว่าของใคร
ไม่รู้
เอาก็พูดมาสิ
ใจเย็นๆโกรธเหรอ
แล้วเป็นใครเจอจะไม่โกรธแล้วขนาดเนี้ยเนี่ยเจอขนาดเนี้ยแก่แล้วยังจะไม่เลิกเป็นอย่างนี้อีกก่อนนี้ใส่สันดานน่ะผ้าก็ซักให้เกงในของคนอื่นยังจะมาให้ซักให้อีกเหรอ
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็น
ก็ถามว่าของใคร โดนแผลเนี่ย มือก็เป็นแผลผ้าก็ซักให้ยังจะมาซักเกงในให้อีตัวไหนก็ไม่รู้เนี่ย
ใจเย็นๆโกรธเหรอถ้าพี่บอกอ่ะ
แล้วมันน่าโกรธไหมล่ะก็จะรู้อยากรู้ว่าแค่มันเป็นของใครเออถ้าหากว่าพี่ยังไม่เลิกถ้าพี่ยังไม่เลิกเป็นนิสัยสันดานแบบนี้นะ
ก็ของคนนั้นแหละ ก็ ของคนนั้นแหละ
ของใครละคนนั้นนะมีกี่คนล่ะจะได้รู้
ใจเย็นๆ
ตลกไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่มันจะลามปามเดี๋ยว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 ใจเย็นๆก่อน
อะไร จะไม่ถามแล้วนะว่าของใครอ่ะ
เดี๋ยว อย่าเสียงดัง
ทำไมกลัวข้างบ้านรู้เหรอที่ทำผิดกลัวข้างบ้านรู้
เดี๋ยวแมวตื่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะพี่บอกพี่บอกละ
ไม่ต้อง
พี่ซื้อสั่งซื้อมา
สั่งซื้ออะไรมาตัวแค่เนี้ยสั่งซื้ออะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่ฝากไอ้บีซื้อมาพี่ไปสั่งซื้อมาเพราะจะเอามาแกล้งเจน <laughs> พี่ก็รู้ว่าวันนี้เป็นเวรซักผ้าเจนไงพี่ก็เลยมีความคิดไอเดียก็เลยยัดใส่กระเป๋ากางเกงยีนไปไม่มีของใครค่ะ
แล้วถ้าหนูโทรหาไอเบีย
ได้
โทร
เอาได้ได้เอานะของบี
โทร อ่ะ
เดี๋ยวเอาโทรหาบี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 
ไม่ไง
บีจ๋า เนี่ยจีสติงที่พี่ฝากบีซื้ออะบีเป็นคนซื้อให้พี่ใช่ไหมมาแกล้งเจนนะเจนมันไม่เชื่อ
ซื้อตอนไหนพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวบีเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น่ะไอบีตอบว่าซื้อตอนไหน
เดี๋ยวบีมันจะลุกลามใหญ่โตบีซื้อไว้พี่บีก็ยอมรับไปให้หน่อยเดี๋ยวมันจะบ้านจะ
ซื้อซื้อตอนไหนวะ
บีจ๊ะที่พี่ฝากซื้อไงที่บอกว่าช่วยพี่ทำคลิปแกล้งพี่เจนหน่อยไงจ๊ะนั่นแน่
อ่ะอ่ะ
เดี๋ยว บีดีๆเร็วๆบีอย่าทำอย่างนี้จะหักหลังพี่อีกไม่ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจนของขึ้นนะเธอพี่กับถึงหูแหว่งปากแหว่งเลยนะโดนตีเอานะหัวแตกได้นะ
อ่ะ
หนูอยากเห็นพี่ดาวโดนตีไง
บี บีจะหักหลังพี่ทุกคลิปไม่ได้นะบี
หยอกหยอก
อ่ะเห็นไหม
เออหนูเป็นคนซื้อเองพี่
น่ะเห็นไหมล่ะโอเคนะ
เหรอ
อ่าอ่ะบีเริ่มค่อยเขวนะซวยเลยกูค่อยเขวแค่นี้แหละรู้เรื่องว่าบีซื้อจบแยกเห็นไหมบีมันซื้อเอ้ยเอามาแกล้งหนู ดูมันถึงไม่มีค่ามันใหม่ไงเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดม ดมได้เลย
ดูสภาพแล้วคงไม่แก่ตายหรอก
เป็นอะไรเหรอ
โดนตีน
เป็นโดนตีนใคร
โดนตีนอย่างเดียว
ไปเอาแล้วนี้พี่ซักไหม
ซักเองเหรอ
แล้วนี่อยู่ในถังอ่ะ
ก็ไม่ต้องซักทิ้งแม่งไปให้หมดเลย
ใจร้ายจังล่ะคน <laughs> เกือบไม่รอดนะคะคลิปนี้แต่ว่าจริงๆแล้วมันรอดหรือเปล่า <laughs> สรุปแล้วพี่ต้องไปซักผ้าเองด้วยแถมโดนงอนอีกแล้วต้องไปง้ออีกแล้วบีนะบี <laughs> มันจะดีอยู่แล้วเชียวคลิปนี้ฝากมากดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่นาด้วยนะน่าจะโดนหนักอยู่เดี๋ยวต้องไปเคลียร์ต่อกันนะเคลียร์ทั้งกับบีและกับเจนใครชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ WICHU Channel กดไลค์ให้พี่นากดไลค์พี่เจนด้วยนะคะเดี๋ยวพี่นาไปตามง้อพี่เจนก่อนนะเออเจนเจนมันไม่ใช่ของพี่ฝากซื้อจริงๆ